ทุกคน อ้าว
มันจะระเบิดไหม
ไม่ บัง
มันต้องจับก่อนไหม บ้างไงบ้างนี่เหรอ
อืม
โอ้สุดยอด
ทุกคนทุกคน หอม ไปเลย
ต้องจับแล้วก็
ไปเลย ทุกคน
เอาก่อนเลย
หอมจัง
เดี๋ยวนี้ใส่น้ำจิ้มก่อน คนให้มันดีหมด ทางใต้
โอ้ไฟแรง
นั่นแหละ
ตั้งใส่ถ่านนักให้ใส่กระสอบกำเติมเอากระสอบ
โอ้ยไฟมันแรงร้อน
มันพริกไง
ที่ทานออกมาแล้ว
ฝั่งเดียวพอใช่ไหม
ใช่ใช่บ้างฝั่ง
พริกบ่อยๆพริกบ่อย
ซุปนะเดี๋ยวเป็นน้ำอ่ะ
หรือว่าส่งดีวะ
ๆหอม
มาช่วยย่างเลย
พริกบ่อยๆแล้วนั่นน่ะอ่างๆอ่ะ
จะว่าเอาถ่านออกสักสองสามก้อนแต่จะเอาออกไปไว้ไหนวะ
นั่นแหละ ได้แหละแต่ว่าแบบพลิกบ่อยต้องพลิกบ่อยนิดนึง ไม่เห็น ปิ้งปลาหมึกครับ อร่อยอร่อย
หอมอ่ะ
ใหม่หมดเลยนะครับทั้งเตาทั้งปลาหมึกทั้งที่ปิ้ง
บอกเอาเสื้อมาปูกับปูนั่งเปื้อน เอาเอาไป นี่เดี๋ยวแม่ย่างให้
หั่นก่อน
ย่างแห้งเกิน ปลานี่ล้างได้แต่ข้างนี้ใช่ไหม
ฮะ
ข้างนี้ล้างไม่ได้
ใช่ เช็ดเอา อันนั้นเช็ดเอา
เอาที่ชู่เช็ดเลย แบบนั้นดีกว่าแม่ว่าที่ไอ้แบงค์ซื้อที่เป็นมือดึงนะปู๊ดปู๊ด ปืนหุ่งจิจิอย่างไปแล้วเนี่ย
กะปิไหมเนาะ นี่ครับผมทุกคน